มาดูอีกหนึ่งเมนู ผัดเผ็ดปลากระเบน
ผัดเผ็ดปลากระเบนนะครับนี่
หรือคนใต้เขาเรียกว่าผัดเผ็ดปลาจ้องมอง
ปลาจ้องมอง
อ่าปลาจ้องมอง ผัดเผ็ดปลาจ้องมอง
<laughs> เอาครับ เป็นมุยเอ่อเมนูใหม่ของร้านเจ้อ้อนแกงใต้อีกหนึ่งเมนูนะครับ
อ่ามาดูครับ เมนูนี้นี่ มิตรรักนักดื่มนี่พลาดไม่ได้เลย
พลาดไม่ได้
ใช้พริกแกงเผ็ดนะครับครึ่งกิโล
พริกแกงเผ็ดครึ่งกิโล
ใช่เราจะเพิ่มสีด้วยพริกแกงใต้
ตามด้วยพริกแกงใต้ครับ
เรามาเพิ่มสีด้วยพริกแกงใต้ครับสักนิดนึงไม่เยอะไม่เยอะประมาณสองขีด ช่างแล้วครับ
ครับ
อ่า เดี๋ยวเราติดเตาเลย ผัดพริกแกงให้หอมเลยครับ ผัดให้ขึ้นตาสับปะรดเลยนะพริกแกงเนี่ยจะได้หอมๆ
อ๋อ
เขาจะได้สุกดีๆ
พริกแกงนี่หอมมากเลยนะครับ
ยิ่งจะใส่เครื่องผัดเผ็ดไปนะพี่นะหอมหอม
ใช่หอมมาก เลยครับ
ต้องใจเย็นๆนะครับผัดพริกแกง ต้องคอยคนตลอดไม่งั้นมันจะไหม้ก้นกระทะ ผัดไปอีกนิดนึง สังเกตนะครับมันจะขึ้น
สีมันจะเข้มๆหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนี่ยมันจะขึ้นเป็นรูอย่างเงี้ยเป็นตาสับปะรดเนี่ย
อ๋อเป็นเป็นตาสับปะรดอ๋อครับ
เขาใกล้จะสุกแล้ว พริกแกงเริ่มหอม
อ่า
ดูครับ
หอมแล้วครับ หอมมาก
ทำกับข้าวไม่ยากครับเราต้องใจเย็นๆ เอาใจใส่
ใส่ใจใช่ไหมครับ
ใส่ใจครับ
ต้องใส่ใจลงไปนะ
ใส่ใจลงไปแล้วอร่อยแน่นอน
อร่อยแน่นอน เชฟเบสใส่ใจทุกเมนูนะครับ
ทำเองทุกเมนูครับ ที่ร้าน
ร้านนี้อร่อยเด็ดแน่นอนครับ ทุกเมนูเลยนะครับ
อ่ะพริกแกงเราหอมได้ทีแล้วเราเติมน้ำสะอาดลงไปนิดนึง
ตามด้วยน้ำสะอาดครับ
เราจะเติมน้ำไม่เยอะนะครับเราจะทำแห้งๆเมนูนี้ อ่ะแค่นี้พอ
ว้าว
เรามาปรุงรสครับ น้ำตาลปี๊บสักขีดหนึ่ง จะไม่หวานนะครับตักแค่ให้มันกลมกล่อม
ไม่หวาน โอเค น้ำตาลปี๊บ
เราจะใช้เกลือครึ่งห่อ เราจะผัดค่อนข้างแห้ง
เกลือครึ่งห่อครับ
มันจะเค็ม ก็น้ำปลาขอบกระทะนิดนึง ผงปรุงรสนิดนึงครับไม่เยอะนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยพริกไทยปั่น
ขาดไม่ได้เลย
ดึงความหอมความหอมออกมา
นี่ ว้าว
ใส่อ่ะเสร็จแล้วเรามาใส่เครื่องผัดกันกระชายพริกชี้ฟ้า
กระชายพริกชี้ฟ้า
มะเขือพวงเหลือเหลือเหลือนิดนึงเมื่อกี้ใส่ลงไป